ต่อมาเรามาดูในข้อที่ 6 นะครับ ในข้อที่ 6 เนี่ย ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินงาน และบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ โดยให้มีกองทุนหลักประกันสุขภาพ ที่มีวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการสถานบริการนะครับ หน่วยงานสาธารณสุขก็ได้ หน่วยงานอื่น องค์กรหรือกลุ่มประชาชนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้บุคคลสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ในประกาศนี้ และมติคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการกองทุนนะครับ เป็นหน่วยงานบริหารจัดการกองทุนเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของอบต.หรือเทศบาลที่เข้าร่วมดำเนินงานนะครับ